เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Veera อันดับหนึ่งประเทศไทย ชื่อว่าโอเคและนี่เจ้าจัมเองนะครับ ก็เป็นฮีโร่สาย mage ที่อยู่กับเกมมานานมากๆนะครับ แล้วก็ Veera เนี่ย patch นี้ก็จะพบเจอได้ไม่ค่อยบ่อยนะครับฮีโร่ตัวนี้นะครับเป็นฮีโร่ที่ดักพุ่มน่ากลัวมากๆนะครับหนึ่ง combo นะครับพวกตัวบางๆเนี่ยสามารถโดน Veera solo queue ได้เลยนะครับ อันตรายนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับ Veera อันดับหนึ่งกันนะครับ ถามถึงเทคนิคการเดินเกมนะครับ การ combo skill ของ Veera นะครับ combo ยังไงให้ชุดเดียวเนี่ยการันตีหนึ่ง kill แน่ๆนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับ เล่น Veera ไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เกมอัตราชนะ ห้าสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูเซต rune item พลังแฝงของ Veera อันดับหนึ่งกันนะครับ เริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับ สีแดงใช้เป็น Desolate สิบ เม็ดนะครับ สีม่วง Spirit สิบ เม็ด ส่วนสีเขียวก็จะใช้เป็น Strength สิบ เม็ดนะครับ เป็น rune เวทพื้นฐานทั่วไปนะทุกคน ส่วนพลังแฝงนะครับเขาก็จะใช้เป็น Curse of Death นะครับ เรามาดูทางด้านไอเทมกันบ้างนะครับ ชิ้นแรกก็จะขึ้นเป็นรองเท้าเจาะเกราะเวท Boomstick ตัดเลือดนะครับ มงกุฎเวท Diadem ลูกแก้ว Arctic Orb แล้วก็ปิดท้ายด้วย Staff of Null นะครับ เป็นเจาะเกราะเวทเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของ Veera อันดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าตัวกันเลยนะครับ Gas Top Up บริการรับเติมเกม อาร์ โอ วี ที่ปลอดภัยและคุ้มค่ามากที่สุด เพราะใช้เพียง Open ไอ ดี การันตีด้วยยอดผู้ใช้งานกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ทั้งรวดเร็ว ปลอดภัย ไร้ refund นอกจากนี้ยังมีบริการรับเติมเกมอื่นอีกมากมาย อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เอาละครับ และตอนนี้เรามาอยู่กับ Veera อันดับหนึ่งแล้วนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ชื่อจำนะครับ ชื่อในเกมโอเคและนี่เจ้าจำเองจะชวนรันเกมโยอายุยี่สิบแปดครับผม
โอเคครับ ก็เป็นพี่จัมนะครับ เรียกได้ว่า Veera เนี่ยเป็น mage ที่อยู่ในเกมมานานมากๆนะครับ ใน patch ปัจจุบันนะครับ พี่คิดว่า Veera เล่นยากเล่นง่ายแค่ไหนครับ ส่วนตัวพี่
อ๋อถ้าถ้าถ้าเป็นแรงสูงสูงเล่นยากมากเลยครับเพราะว่า roam ฝั่งตรงข้ามเขาเดินโซนดีมากเลย โซนคู่ mage อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ Veera เนี่ยก็เป็นแบบฮีโร่ที่มันจะแบบล็อก skill เป็นตัวเดียวนะครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยเป็น skill หมู่นะพี่
ใช่ครับผมแนะนำก็ถ้าถ้ากดโซโล่ต้อง roam ต้องเป็นงานจริงๆอ่ะ
อ๋อ
พาเราเดินพาเราเล่นแล้วโซโล่ก็แนะนำให้พิมพ์บอก roam ทีมเราว่าพาเดินพาเล่นหน่อยอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ แล้วเกมนี้ครับพี่ส่งมานี่เป็นกดตี้ห้าใช่ไหมครับ
อ๋อมาสามคนครับเป็นฟอร์เรนกับชิป
อ๋อ มาสามคน
เกมนี้เอลสุเป็นงานมากเลยพี่ชอบมากเลยเกมนี้
โอเคครับ ก็ประมาณกี่ดาวครับจำได้ไหม
อ๋อพี่อยู่สามสิบกว่าดาวฟอร์เรนสี่สิบสามหรือสี่สิบสี่นี่แหละ
ก็ใกล้ๆ rank Supreme นะครับผม มาถึง
ใช่ครับ
ช่วงแรกนะครับ การ skill skill เคลียร์ wave พี่จะอัพหนึ่งก่อนเลยทุกครั้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะมันเคลียร์ได้ไกลกว่า
อ่านี่ครับ ก็จะได้เคลียร์ก่อนนะครับ เอออยากรู้ว่าทำไมพี่จำถึงชอบเล่น Veera นะครับ
เพราะ ตัว ตัวมันเล่นง่ายครับ แล้วก็น่ารักด้วย
ตัวแบบอ่า skill เข้าใจเข้าใจง่ายนะครับ ไม่ซับซ้อนเนาะแล้วเกมไหนควรหยิบ Veera มาเล่นล่ะครับ
เกมไหนควรหยิบ Veera เกมที่ไม่มี Lauriel ครับ <chuckles>
ตัว
ตัวนี้ต่อต้านไม่ได้เลย
ตัวเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้ามี Lauriel ต้องไม่มี Veera ครับ
<laughs> อันนี้คือแบนเลยนะครับ
โอ้โฮ
ถ้าใครจะเล่น Veera เจอลอเรียวอย่ากดนะครับ นี้เมนแนะนำโดยเฉพาะนะครับ
เลือก เลือกหลัง ๆ ได้ เลือก เลือกหลังเลยครับ ถ้า Mage เขาไม่เปิดก่อน
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ mage อีกฝั่งเปิดก่อนถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วพวกฮีโร่ที่เหลือนี่เราก็สามารถแบบชนได้นะพี่
มีเตียวเซียนกับ อ่า อิกนิสที่เป็นปัญหา
เจียวเซียนอีกนิด
แต่ว่าไม่หนักเท่า Lauriel
อ๋อ
ใช่
สามตัวนะครับที่ Veera ไม่ชอบนะครับ
ใช่ครับ แพ้หนักมาก
อันนี้
โดยเฉพาะตัวแม่
เมื่อกี้ combo ท่าเซียนด้วยนะครับ flick กลับหลังเลยนะทุกคน <laughs> โอเค
เมื่อกี้ถ้าไม่มี Red น่าจะเอา อีลินไม่ทันนะเมื่อกี้
เราถือว่าต้นเกมนะครับได้เดินเกมก่อนนะพี่ แล้วข้อดีข้อเสียของ Veera ครับ
ข้อดีก็เป็นตัวที่ดักพุ่มที่โหดมากอะครับ คือมีของแค่สามชิ้น ตัวบางๆไปเลยชุดเดียว
ตัวนี้ก็จะแบบดักพุ่มเก่งนะครับ
แต่ถ้าข้อเสียก็เป็นตัวขาตาย
อืมในตัวขาตาย
แล้วแพตช์นี้มันพลังแฝง เอ้ยไม่ใช่ ไอเทมโลมันมีเปิดตาแล้วติดสโลว์ด้วยอะ อันนั้นก็
อ๋อ
ก็จบเลย อย่างเกมเนี้ยมีมีช็อตหนึ่ง
ก็จะแบบว่าเล่นเล่นยากนะพี่ ถ้าเราดักอยู่แล้วโลมมาแบบเปิดตาโดนเราพอดี อันนี้เราแบบโอกาสรอดค่อนข้างยากถูกไหมครับ
ยากเลยครับ เพราะว่ามันมีสโลว์ด้วย
มีสโลว์ด้วยแล้วถ้าแบบเราไม่มีฟิกนี่แบบต้องยืนมอบเลยใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ครับ ฟิกไม่มีก็มอบเลย
เออคิดว่าสไตล์การเล่นของพี่เป็นสไตล์แบบไหนครับ
ก็เป็นสายมุดนะครับ แทบจะไม่โผล่จาก map ถ้าไม่จำเป็นแบบไม่มี creep ก็จะมุดอยู่แต่ในหญ้าเลย
อืม อันนี้ครับ
แล้วก็คุมแม่น้ำอะไรประมาณเนี้ย
ก็จะสังเกตเห็นได้นะครับช็อตนี้พี่เขามาดักก่อนนะครับแล้วคิกซี่เขาก็ไม่รู้นะว่าอยู่พุ่มตรงข้าม แล้วอารัมเดินออกก็ฟิกใส่เลย
โดน เราต้องอ่านลายเดิน mage เขาด้วยว่าเดินแบบไหน พยายามให้ mage ฝั่งตรงข้ามเล่นตามเกมของเราให้ได้ครับ
อ๋อ อันนี้ก็
ประมาณนั้นเลย
เป็นเทคนิคการเล่นนะครับ นี่พี่เขาจะเติมทั้งบนเติมทั้งล่างเลยนะครับ
นะครับ
เพราะว่าเดินเกม หนักมากนะครับผม อยากรู้อ่า passive แล้วก็ skill ของ Veera ครับ
Passive จะเป็นเอ่อ เวลาไม่ได้ต่อสู้ครับ จะวิ่งเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เวลา skill โดนฮีโร่ จะลดเกราะด้วย แล้วก็ถ้าฆ่าหรือ assist ได้ทุก skill ของ Veera จะลด cooldown ลงครับ
อ๋อ อันนี้เป็น passive นะครับ skill ล่ะครับ
skill หนึ่งก็สร้างความเสียหายเวท วงเอ่อเป็นเส้นตรงครับ skill สองจะเป็นจุ๊บ stun หนึ่งจุดห้าวิ ส่วน ulti ก็จะเป็นเอ่อ ปล่อยฝูงค้างคาวไปโจมตีครับผม สร้างความเสียหายเวท
รวมๆก็เป็น skill ที่เข้าใจง่ายนะครับ ไม่ซับซ้อนเนาะ
ใช่
จะมีอยู่ช็อตหนึ่งนะครับที่พี่พี่จัมสามารถ skill ได้ skill หนึ่งได้สองครั้งอ่าอย่างช็อตนี้คือต้อง skill อะไรไปก่อนครับ
อ่าต้องถ้าแบบว่าไม่มี creep หรือ ศัตรูตัวอื่นอยู่ใกล้ๆก็กดหนึ่งก่อนแล้วค่อย ulti มันหนึ่งถ้าถ้า ulti โดนเข้าตัวเดียวเต็มๆทุกครั้งคราว skill หนึ่งจะสามารถใช้ได้อีกรอบหนึ่ง
อ๋อ นี่ครับช็อตนี้เลยนะครับ ใครดูไม่ทันนะครับ สามารถ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ซึ่งพี่เขาก็จะ combo แบบนี้แทบจะทั้งเกมเลยใช่ไหมครับ
อ่าถ้าถ้าเอาแบบเอาชัวร์ก็คือ เข้าไปจุ๊บก่อน เวลาเรากดจุ๊บ skill สองอ่ะมันจะมีสัญลักษณ์หัวใจข้างบน ให้เรากด ulti ใส่เข้าไปเลยครับถ้าถ้ายังมีสัญลักษณ์หัวใจอยู่บนหัว ulti มันจะไม่แชร์ creep เลยครับ
อ๋อ
ต่อให้เราจุ๊บใส่ฮีโร่ตัวนั้นแล้วถ้าเขา flick ออกคือถ้าเรากด ulti ใส่ creep แต่ว่าสัญลักษณ์หัวใจยังอยู่บนหัว ulti ก็จะลอยตามหลังเข้าไปครับ
โอ้โหอันนี้คือเทคนิคเลยนะครับ เทคนิคการเล่น ถ้าสัญลักษณ์ยังอยู่บนหัวฮีโร่อีกฝั่ง ulti ถ้ามี creep ใกล้ๆ
ใช่ครับ
แต่ ulti มันก็ต้องแบบไปที่ฮีโร่ตัวนั้นอยู่ดีนะครับ
ใช่ครับผม นี่คือจิกนิดหน่อย
แต่ ช็อตนี้
อัน อันนี้
โดนเปิดตาใช่ไหมพี่
ใช่ครับตอนนี้ที่พูดเลย
<laughs>
เขาโดนโดนจนหลอนอะพุ่มเนี้ย
โอ้แต่จริงๆนะครับ ถ้า Veera ได้ดักแล้วถ้าเป็นตัวบางๆเดินผ่านมาเนี่ย ชุดเดียวตายได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นความน่ากลัวของฮีโร่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบเน้น skill ตัวเดียวนะครับ ไม่ไม่ค่อยชอบเน้นหมู่
ใช่ถ้าถ้ามี
เป็น
flick ก็คือเข้าไปล้วงได้เข้าไปล้วงเลยครับยอมแลก ล้วงตัวสำคัญเขา
เมื่อกี้พี่บอกว่าเป็นฮีโร่แพ้ทางสามตัวนะแล้วชนะทางนะครับที่พี่ชอบเจอ
ชอบเจอเลยก็คือ เอ่อ อิกกี้ คิกซี่
อ่า
ถ้าในเลนด้วยกันนะ
ครับผม
คิกซี่ อิกกี้ ก็มี แล้วก็ตัวบาง ๆ อะครับ ประมาณนั้นเลย
หลักก็จะเป็นแบบตัวบางๆนะครับที่ Veera แบบเบอร์ตาย combo เดียว
ใช่ครับ แต่ แต่กับ Krixi นี่คืออยู่ที่ว่าใครอยู่ในพุ่มได้ก่อนกัน
อืมอ๋อใช่ครับถ้าคิกซี่ได้ดักก่อน Veera ก็ อาจจะตายได้นะครับเพราะว่า
ใช่
damage แรงทั้งคู่เลยนะครับ แล้วยิ่งเป็นแบบสเอ่อสาย solo queue นะพี่ ฮีโร่สองตัวนี้
ใช่ คือใครยึดพุ่มได้ก่อน
ใคร
ก็คือชนะแล้ว
ใครได้ดักก่อนก็จะได้เปรียบนะครับอันนี้พี่ก็จะเน้น
ครับ
up ไปที่ skill หนึ่งอยู่แล้วนะครับเป็นพลังเวทนะพี่
ใช่ครับ แล้วก็ทริกเล็ก ๆ ก็เวลาเดิน ถ้าเจอพวกตัวหายตัว อะไรแบบเนี้ย ให้เรากด skill สอง ย้ำ ๆ ไปเลย แต่ต้อง แถวนั้นต้องไม่มี
อ๋อ
creep นะครับ คนเล่น Veera ก็น่าจะรู้กันนะครับ เวลา เดิน กด skill สอง กดรัว ๆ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 
ถ้าถ้ามีฮีโร่ศัตรูอยู่ใกล้ๆแบบเคนอย่างเงี้ยถ้ามันโผล่มาเราอาจจะขัดขัดได้ใช่ไหมพี่
ใช่ โดนเลย โดยเฉพาะลิง Quillen พวกเนี้ย
อ๋อ
ชอบเลย แบบเดินแหลม ๆ เข้าไปหาเลยอะ เดินแบบพอเขาโผล่มาโดน
combo เดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หลักๆก็จะมีสอง combo ใช่ไหมพี่ที่พี่ใช้บ่อย
ใช่ครับ ต ส่วนใหญ่ก็จะเปิดด้วย สอง ก่อน เพราะว่ามันชัวร์กว่า
เปิดเปิดด้วยสองอ่ามีสัญลักษณ์ขึ้นหัวฮีโร่ ulti แล้วก็ skill หนึ่งย้ำๆสองทีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วแล้วถ้าถ้าเราเปิดด้วยสองก่อนแล้วท่าหนึ่ง ulti แล้วก็ท่าหนึ่งอีกทีอันนี้แบบ damage มันเท่ากันไหมครับ
เท่ากันครับ ได้เหมือนกัน แต่ว่าถนัดแบบกดย้ำทีเดียวมากกว่า สองสาม
อ๋อ
หนึ่ง หนึ่ง อะไรแบบเนี้ย
อ่าก็จะแบบ ถ้า combo ท่าแรกพี่ก็จะแนะนำนะครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงมือใหม่ที่อยากหัดเล่น Veera ไหมครับ
เอ่อ คนที่อยากเล่นก็พยายามยึดพุ่ม เก่ง ๆ แล้วก็อ่านลายเดิน Mage ฝั่งตรงข้ามให้ดี ๆ ครับ
อ่า
ถ้าดัก ดัก ถ้าดัก เราดักเก่ง แล้วดัก สูงได้ก็ดักเลยครับ เพราะว่าเราสามารถหาพื้นที่ให้เพื่อนเล่นได้
ต้อง ต้องกล้าดักด้วยใช่ไหมครับ
ครับ แล้วก็ต้องมี roam อยู่ใกล้ ๆ เรานะ คอยซ้อนเรา
อ่าก็เนื่องจาก Veera ขาตายนะครับถ้าดักสูงเกินไปเราฆ่าเขาได้แต่เราอาจจะออกไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไปอยู่ในพื้นที่อีกฝั่งเนาะก็อีกฝั่งก็จะมาซ้อนเราทันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าเรามาถามถึงเรื่อง key item นะครับ item ที่พี่จะออกทุกชิ้นเอ้ยจะออกทุกเกมมีชิ้นไหนบ้างครับ
มีชิ้นหนึ่งเลยครับ ตัดเลือด กันโดนด่าครับ <chuckles>
อ๋ออ่าตัดเลือดนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ
ใช่แต่ Veera มัน ไอเทมมันก็เดิมๆเหมือนเดิมอยู่แล้วครับ แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย ยกเว้นตาที่ มีไม่ไม่มีตัวตัดเลือดหรือเด้งเลือดนะครับ เราจะเปลี่ยนจาก ตัดเลือดเป็น Frost Guard
อ๋อครับผมก็หลักๆก็
เพิ่มความจุ
Boomstick ใช่ไหมครับมงกุฎเวท
ใช่ครับ
เจาะเกาะ
คูณสิบ
แข็งแข็งอันนี้ก็จะเป็นอ่าช่วงท้ายๆถูกไหมครับพี่
แต่แต่ถ้าเจอตัวแบบ ถ้าเรารู้ว่าเราน่าจะโดนล้วงหนักมากก็คือ Boomstick ไม่ใช่ดิ ออกไอเทม Boomstick ชิ้นเล็กอะ
อ๋อครับ
เสร็จปุ๊บ ขึ้นตัดเลือดแล้วขึ้นแข็งเลยครับ
ก็ยังยังไม่ต้องไปอ่าเร่งออกอ่าบูม Boomstick ชิ้นเต็มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถ้าเรารู้ว่าเราโดนหนักแน่ๆอะไรแบบนี้
รู้ว่าเราโดนหนักแล้วคิดว่าโลมไม่ไม่ค่อยช่วยเราด้วยอันนี้ก็คือต้องต้องออก
ใช่
ขึ้นให้ไวที่สุดถูกไหมครับ
ใช่ครับ แต่ถ้าตัวเกมไหนไม่มีตัวเด้งเลือดก็ Boomstick ชิ้นเล็กแล้วขึ้นแข็งเลยอะไรแบบเนี้ย
อ๋อครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับกับ เทคนิคการออกของนะครับ
ใช่ครับ
แต่สังเกตได้เลยนะครับเกมนี้พวก carry mage หรือว่าอ่าไบนะครับโดนชุดเดียว ล่วงนะครับผม
ใช่เกมนี้เอลสุ เขายืนเลนแข็งด้วย ก็เลยมีพื้นที่
อยากรู้ว่า Veera เนี่ยเป็นตัวต้นกลางหรือว่า late ครับ
เป็นกลางครับ กลางขึ้นไปเลย แต่ late game ก็เริ่ม drop ลง ต้นกลางครับ
อ่าประมาณ ต้นกลางนะครับแต่ถ้าช่วงที่ peak ๆก็จะเป็นช่วงกลางเกมนะครับที่ Veera มีของด้วยถ้าไป late game เนี่ยบางทีเรา burst ไม่ตายแล้วใช่ไหมพี่อ่าเขาออกทอยด้วย
มีทอย ใช่แล้วครับ
เราก็จะทำให้ Veera เล่นยากนะครับถ้าต้นเกมจะเน้นเดินเกมหนักด้วยนะครับกดดันอีกฝั่งถ้าเราได้กดดันอีกฝั่งเราก็ทำเกมให้เพื่อนๆเล่นข้างๆเล่นง่ายมากขึ้นนะครับนี่ก็จะเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ข้อดีของ Veera นะครับผม
สำคัญเลยคือแม่น้ำครับ เราต้องคุมให้ได้
ต้องต้อง
แม่น้ำทั้งเส้นเลย
ต้องคุมไม่ได้อ้าวแล้วส่วนใหญ่เนี่ยพี่จะเลือกไปทำเลนไหนนะครับ
เอ่อ มันแล้วแต่เกมอะ ถ้าเกมไหนเจอตัวฝั่ง off ถ้า off เราแพ้ทางก็จะไปช่วย off ก่อน อะไรประมาณเนี้ย
ต้องดูฮีโร่ฝั่งเราถูกไหมครับว่าชนะชนะเลนอีกฝั่งหรือเปล่า
แต่ถ้าตาไหน offlane ฝั่งนู้นไม่เอา flicker มาก็เตรียมโดน first blood ได้เลยครับ
อ๋อ ดูที่ spell ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้า off ถ้า off ชนะทางก็จะไป ช่วย carry ใช่ไหมครับ
ถ้า off ชนะทางแล้วถ้า carry เรายืนเลนได้เราก็จะ คุมแม่น้ำครับ
นี่คุณ
คัด mage คัด roam เขาให้ให้ลงไปเล่นยากอะไรแบบเนี้ย
อ่านี่ก็ถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีมากๆนะครับ เน้น
ใช่ครับ
ให้ฝั่ง เจ็บเยอะที่สุดนะครับจะได้ไม่ไป ลงไปเติมเพื่อนเราเนาะ
ใช่ครับ burst burst ทิ้งไปเลย ให้เลือดเขาลด ให้ช็อตนี้จริงจบได้นะ แต่ว่าไม่อยากให้คิกซี่กลับไง ถ้ากลับไปก็น่าจบไม่ทัน
อ๋อ
ไปยอมแลกเลย
แรงมากนะครับ เมื่อกี้ skill หนึ่งทีโอคิกซี่เกือบตายนะครับ ช็อตช็อตนี้จบได้เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ เพราะคิกซี่กลับ กลับไม่ได้ อารัมเกิด
อ่าโอเคครับผม พี่เขาก็อ่านเกมนะครับ ถ้าช็อตนั้นถ้าคิกซี่กลับทัน อาจจะจบไม่ได้อันนี้ก็ต้องเข้าไปแลกเลยนะครับอ่าอ้อยก็ตีบ้านได้
ใช่ครับ
หลักๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับการอ่านเกม
ใช่ครับ เราต้องพยายามให้ mage ฝั่งตรงข้ามเดินเกมตามเราให้ได้ อะไรแบบเนี้ย
อันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้เยอะมากๆนะครับสำหรับตำแหน่ง mage นะครับ อันนี้ก็คือพูดรวมๆเลยนะครับตำแหน่ง mage ถ้าได้ทำก่อนอีกฝั่งเพื่อนก็จะเล่นง่ายนะครับ เกมก็จะแบบเป็น
ใช่ครับ
เป็นทางฝั่งเรานะครับผมโอเคครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ อยากให้พี่จำนะครับ ฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
ครับ เป็น TikTok ครับผม อ่า เจ้าจำครับ J A O J U M P Z
เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ อันนี้พี่ ลงเป็นไฮไลท์ใช่ไหมครับ
เป็นไปเรื่อยเปื่อย
เลยเปื่อยแบบ
บางทีก็ลงบ้าง
สามารถเข้าไปติดตามพี่จำได้ที่ช่องทาง TikTok นะครับ มีช่องเดียวใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่จำมากๆนะครับ ที่มาให้ความรู้กับคนดูช่องผมนะครับ เรียกได้ว่าความรู้แน่นๆเลยนะครับสำหรับตัวของ Veera นะครับ ใครอยาก อยากเล่นตามนะครับ ก็ลองไปฝึกโหมดธรรมดาก่อนนะครับแต่ฮีโร่ตัวเนี้ย skill เข้าใจไม่ยากนะครับแป๊บเดียวก็เล่นได้แล้วนะครับผมแรงด้วยนะครับ เล่นสนุกสนุกครับ
ใช่
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมสัมภาษณ์เม็ดส้มคนไหน คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ